สิ่งที่สภาอุตสาหกรรมสนับสนุนต่อมาเนี่ยก็คือสภาอุตสาหกรรมเป็นกลุ่มของผู้ที่ทำอุตสาหกรรมต่างๆในบ้านเราซึ่งจะมีอยู่หลายสิบกลุ่มด้วยกันเพราะฉะนั้น กลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มที่ดำเนินธุรกิจมา สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วนะ นานมากเพราะฉะนั้นตอนนี้เวลามันมีธุรกิจใหม่ๆเข้ามากลุ่มเหล่านี้อยากจะได้ความต้องการอยากจะได้เทคโนโลยีต่างๆขึ้นมาเพื่อช่วยปรับการทำงานเพื่อช่วยสร้างธุรกิจใหม่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นในแง่ของสภาอุตสาหกรรมเนี่ย open ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผมในนามของที่ปรึกษาของกลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยเรามองเห็นไว้ว่าเทคโนโลยีสารสนเทศจะเป็น engine ที่จะขับเคลื่อนอุตสาหกรรมต่างๆนะครับเพราะว่าอุตสาหกรรมแต่ละแต่ละแต่ละที่ในปัจจุบันเนี่ยมันมีการเติบโตการขยายตัวไม่เหมือนกันเลยและบางบางอย่างก็หดตัวด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีจะเป็นตัวตัดสินชี้เป็นชี้ตายของอุตสาหกรรมต่างๆนั้นที่จะเกิดขึ้นนะครับในแง่ของบ้านเราท่านไม่ต้องกลัวบ้านเราผมเชื่อว่าตอนนี้การสนับสนุนสตาร์ทอัพ เยอะมากนะครับทั้งจากทุกกระทรวงเลยไม่ใช่แค่กระทรวงวิทย์หรือกระทรวงอุตสาหกรรมหรือกระทรวงดิจิทัลอย่างเดียวหลายๆกระทรวงให้การสนับสนุนในเรื่องของสตาร์ทอัพแม้กระทั่งกระทรวงพาณิชย์ก็ให้การสนับสนุนค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยเงินทุนผมเชื่อว่าไม่มีปัญหากลไกของภาครัฐในการดำเนินการก็ไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าไอเดียที่ท่านอยากจะทำ มัน Impact หรือมันกระทบ กับอุตสังคมกับอุตสาหกรรมแค่ไหนอย่างไรนี่คือเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับ ถ้าท่านนำเสนอไอเดียแต่ไอเดียตัวเนี้ย มันไม่แหลมคมพอมันก็ไปเจาะกลุ่มอื่นๆไม่ได้ แต่ถ้าไอเดียท่านแหลมคมพอผมเชื่อนะฮะว่าด้วยความที่เทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นแกนกลาง คือแต่ก่อนเรากำลังพูดถึงว่า ผมเปิดร้านขายยาเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือเป็นแค่ เปิดเว็บไซต์ขายยานะครับ ทำยังไงให้ลูกค้ารู้จักผ่านเว็บไซต์ที่ตัวเองทำแค่นั้นเองจบเทคโนโลยีเป็นแค่เครื่องมือที่จะเสริมปลายทางแต่ปัจจุบันเทคโนโลยีเป็น engine ที่เป็น เป็นกลไกขับเคลื่อนเขาเรียกว่า backbone หรือกระดูกสันหลังของธุรกิจหลายๆธุรกิจผมเปิดร้านขายยาทำยังไงผมสามารถจะ manage สต็อกยาของผมโดยที่ไม่มียามากองที่ผม เพราะว่ายาทุกทีมันมีหมดอายุและถ้าเก่าไปลูกค้าก็ไม่อยากซื้อเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีจะเข้ามาช่วยผมจัดการสต็อกได้ยังไงสามารถที่จะขายสินค้าได้เขาเรียกว่า just in time คือสั่งมาพอขายแต่ยังสามารถสั่งได้ตลอดเวลาและเมื่อไหร่ก็ตามมีความต้องการผมสามารถที่จะทำมันได้อย่างรวดเร็วมากนะครับเหล่านี้เป็นต้นที่จะเข้ามาช่วยเพราะฉะนั้นในไอเดียต่างๆที่ท่านมองเนี่ยถ้าสมมติท่านสามารถเข้ามาแก้โจทย์ธุรกิจอย่างนี้ได้นะครับ ผมเชื่อว่าไอเดียที่แหลมคมนี้จะช่วยทำให้ท่านเนี่ยสามารถเติบโตไปได้นะครับแล้วก็สภาอุตสาหกรรมเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าเรามีกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆมากมาย กลุ่มอุตสาหกรรมเหล่านี้เป็นเจ้าของเป็นเหมือนสนามประลองดีกว่า ให้ท่านได้เอาไอเดียของท่านเนี่ยถ้าแหลมคมพอมากระทบ กลุ่มเหล่านี้จะสามารถที่จะช่วยตอบท่านว่าเรื่องนี้จำเป็นกับอุตสาหกรรมหรือเปล่า เรื่องนี้อุตสาหกรรมให้ความสนใจหรือเปล่า สามารถที่จะผลักดันต่อไปให้ท่านได้นะครับ ส่วนภาครัฐอื่นก็มีโครงการสนับสนุนมากมายนะครับ ก็ลองดูนะครับ ปัจจุบันเราเรียกว่าลักษณะของการ pitching หรือการเสนอไอเดียต่างๆนะครับ เบื้องต้นท่านต้องถามตัวเองก่อนว่าไอเดียของท่านมีความน่าสนใจแค่ไหนอย่างไร และถ้าท่านทำธุรกิจอยู่ ท่านจะปรับตัวเองได้ยังไงเข้ากับสู่ไอเดียนั้น เนื่องจากหัวข้อของผมเนี่ยมันคือการออกแบบธุรกิจผลิตภัณฑ์และบริการ เพราะฉะนั้นผมขอเน้นย้ำประเด็นสุดท้ายกลับมาที่เรื่องของหัวข้อนะครับ การออกแบบธุรกิจผลิตภัณฑ์และบริการเนี่ยแน่นอนเราเห็นภาพชัดแล้วว่าการออกแบบผลิตภัณฑ์คือเราออกแบบยังไงบ้าง สิ่งที่อยากจะให้น้ำหนักกับเรื่องนี้ก็คือว่าปัจจุบันเทคโนโลยีไม่ใช่แค่เครื่องมือปลายทาง แต่เป็น กลไกสำคัญ เป็นแกนกลางสำคัญในการออกแบบผลิตภัณฑ์ อย่างที่เรียนไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีการในการที่จะออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆ เหล่านี้ให้เข้ากับโลกปัจจุบันจะออกแบบไปได้ยังไง เรื่องที่หนึ่งบริการก็เช่นกัน หลาย ๆ อย่างในสังคมไทยเราเราเห็นว่ามันขาดการออกแบบที่ดี เพราะว่าสังคมไทยเราอาจจับต้องอาจจะแบบ การจับต้องกับออกแบบผลิตภัณฑ์เป็นชิ้น ๆ แต่พอพูดถึงการให้บริการ มันไม่มีแนวคิดในเรื่องของตัว Service Design Thinking หรือการออกแบบบริการที่ดี เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องให้ความสำคัญกับการออกแบบต่างๆ เช่น เราจะออกแบบการให้บริการอย่างที่บอกไปนะครับว่า อาหารเช้าสมมุตินะครับ มีความคิดอย่างหนึ่งตรงที่ว่าตอนนี้คนเราเนี่ยตอนเที่ยงเนี่ยมักจะเดินออกไปทานข้าว มีน้อยคนมาก ที่จะหิ้วปิ่นโตมาจากที่บ้านนะครับทำยังไงเราสามารถที่จะขายอาหารเช้าพวกอาหารเที่ยงได้ คือมาซื้ออาหารเช้ากิน แล้วก็ซื้อข้าวกล่องไปขายต่อที่ขายข้าวกล่องเขาต่อได้ที่ตอนเที่ยงได้เลย เพราะฉะนั้นอะไรคือสามารถสิ่งที่จะสามารถที่จะทำให้เกิดตรงนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นเป็นแนวคิดในแง่ของการให้บริการ คือมองว่าเป็น Service Provider ที่ให้บริการไม่ใช่แค่สินค้าแค่ตัวใดตัวหนึ่ง แต่มันเป็นบริการเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ สุดท้ายเรื่องของออกแบบธุรกิจ อย่างที่เรียนไปว่านอกจากผลิตภัณฑ์และบริการที่ตัวเองขายให้กับลูกค้าแล้วเนี่ย ธุรกิจตัวเองก็ต้องผ่านการออกแบบคำว่า Design Thinking ในการรันธุรกิจก็คือว่าดูว่าธุรกิจตัวเองต้องการอะไร กำลังตอบโจทย์อะไร มีความท้าทายอะไร และสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน disrupt หรือมันไปขัดกับอะไรบ้างที่เกิดขึ้น แล้วสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยอาจจะไปขัดกับอะไรต่อไปอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นคำว่า disruptive เนี่ยมันคือ มันมีความขัดแย้งเกิดขึ้น แต่เราเนี่ยจะเป็นเหมือนความขัดแย้งที่ช่วยสร้างสิ่งดีๆขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นการออกแบบธุรกิจตัวเองเนี่ย ลองดูลองคิดลองศึกษาให้เยอะโดยแนวเอาแนวคิดในการดีไซน์เป็นหลักนะครับและสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่าการทำธุรกิจต่างๆเนี่ยสิ่งที่เป็นแกนกลางสำคัญหรือหัวใจสำคัญนี่ก็คือ passion หรือความหลงไหลถ้าเรามีความหลงไหลในเรื่องใดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันจะเป็นตัวกลไกในการขับเคลื่อนผลักดันธุรกิจให้มันก้าวไปข้างหน้าได้เรื่อยๆนะครับการออกแบบจะเป็นเหมือนโมเดลหนึ่งที่จะช่วยในแง่ของการคัดกรองแนวคิดทางของการการดำเนินธุรกิจให้มันลงตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเราอาศัย passion บวกดีไซน์เราจะได้ตัวตัวธุรกิจที่ออกมาแล้วประสบความสำเร็จ